สวัสดีค่ะ ความสุข ความสนุกสนานของพวกเรา เก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆชมกันต่อค่ะ พวกเรามีความสุขมากค่ะ เวลาได้อยู่ร่วมกัน คุยกันอย่างสนุกสนาน ถ่ายรูปกันอย่างสวยงาม ทานอาหารร่วมกันอย่างเอร็ดอร่อย ความสุขของพวกเราก็คือ ความรัก ความเข้าใจ ความอบอุ่น ของเพื่อนๆ เวลาที่ได้มาพบกันนะคะ เวลาพวกเราได้มาพบกัน เราก็จะลืมตัวค่ะ อยากทำอะไรก็ทำกัน ไม่เกรงใจอายุเลยนะคะ อยากทานอะไร ก็สั่งมาทานกัน ทานด้วยกันอย่างเอร็ดอร่อย เก็บความสุขความสนุกสนาน ไว้ชมกันต่อๆไปนะคะ เมื่อเราคิดถึงกัน แล้วยังไม่มีเวลาไม่มีโอกาส ได้มาพบกัน ก็นำคลิป นำภาพ ความสวยงาม ความสนุกสนาน ความเอร็ดอร่อยเวลาทานอาหารด้วยกัน กลับมาเปิดชมกันนะคะ เพื่อนๆมีโอกาส ก็นัดเพื่อนๆมาถ่ายรูปมาทานอาหาร มาคุยกันสนุกสนานแบบพวกเรานะคะ ทุกครั้งที่พวกเราพบกัน ก็จะมีความสุขตามสไตล์ของพวกเรานะคะ ทำอะไรกันแบบไม่เกรงใจอายุค่ะ อยากแต่งตัวสวยๆแบบไหน อยากออกท่าทางแบบไหน อยากทำอะไรทำกันเลยค่ะ ชีวิต หรือเวลาที่เหลืออยู่ ใช้กันให้คุ้มนะคะ อยากให้เพื่อนๆ ที่ไม่ได้มากับเราในวันนี้ ก็ หาเวลา หาอะไรทำให้มีความสุขไปวันๆ กับวันเวลา ที่พวกเรายังเหลืออยู่นะคะ หวังว่าเพื่อนๆ คงมีความสุข สนุกสนาน ทานอาหารอร่อยๆ กับพวกเรา ที่นำเสนอ ให้ได้ชมกันนะคะ ความสุขความสนุกสนาน ทำให้เรามีอายุ ยั่งยืนและสดชื่น ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ